แวบนี่มาให้ดูตอนนี้กำลังจะเดี๋ยวจะอุดห้องเครื่องเนาะลองอุดไปบ้างแล้วใช้ที่บอกว่าจะใช้ไฟเบอร์อุดแม่งโคตรแข็งเลยขัดยากชีพหายคงต้องเจียเอาอะ ขัดยกโคตรยากเลยแต่แข็งดีแข็งมากไม่ต้องใช้ตัวเชื่อมก็ได้นี่เห็นไหม อันนี้ก็ใช้น้ำยาหยุดสนิมเอาให้ดู นี่ ตรงที่มันเป็นสนิมมันไม่ได้เป็นหมดหรอกเป็นแบบตามมุมนิดๆหน่อยๆก็ใช้น้ำยาหยุดสนิม นี่เห็นไหมมันจะดำไปเลยพ่นรองพื้นก็โอเคละ ให้ดูปึ๊บนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมนะมันจะเป็นสนิมนิดๆหน่อยๆอะ ตามมุมไปดูฝั่งนู้นกันบ้าง อันนี้ยังไม่ได้พ่นจะเป็นอย่างนี้นี่ พอพ่นแล้วมันก็จะออกสีดำแล้วก็ เดี๋ยวอุดอุด เนี่ยอุดรูก็ ทำไว้หมดเลยเนี่ยเห็นปะต้องขัดหน้าผิวให้มันถึงเหล็กเลยนะแล้วก็จะอุดดี ติดแน่นรูเยอะมากที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะอุดให้หมดเลย นะนี่แล้วก็เดี๋ยวจะเจียตัดอะไรเงี้ยก็เลยคุมรถไว้หมดเลยใช้ตัวที่คุมทำสีอ่ะเห็นไหม คุมรถไว้หมดเลยเหลือแค่ห้องเครื่องอย่างเดียวดูนี่มาเราทำเหมือนมืออาชีพนิดนึงเปล่าหรอกมั่งที่บ้านไม่มีกระดาษหนังสือพิมพ์ไงก็เลยใช้ตัวนี้หุ้มก็โอเคนะใช้งานง่ายดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะขัดกระดาษทรายขัดเดี๋ยวเราอุดก่อนอุดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็ลงรองพื้นเกาะเหล็กอ่ะอันนี้ก็อุดแล้วอุดหมดแล้วโดยใช้ที่ผมใช้อุดนะเป็นตัวนี้ ยี่ห้อ Body Pro เอฟ สองห้าศูนย์ Body Fiber Filler มันก็จะมากับตัว Hardener นะที่ตัวทำแข็งเนาะใส่นิดเดียวนะแข็งไวมากนี่ให้ผมอุดไปนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่อุดอุด เยอะเยอะจัดเลยอะตรงเฟรมมันเนี่ยเห็นปะ อ่ะที่ผมจะอุดก็คืออุดรูที่เราไม่ได้ใช้ซึ่งมันไม่ได้ใช้สักรูอะตรงเนี้ยเจาะมา เจ็ดแปด รูไม่รู้เจาะมาทำไมเหมือนกันโรงงานอะนะอุดอุดหมดเลย ทุกรูที่คิดว่าไม่ได้ใช้แล้วอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่ได้ใช้แล้วที่ยึด bracket ยึด เอ บี เอส ต่างๆเนี่ยเราอุดหมดทุกรู นะก็มันจะมีสองฝั่งนี้แหละที่มันเยอะๆเนาะตามซุ้มเนี่ยเยอะๆนี่แหละตรงส่วนตรงนี้ผมตัดแค่นี้นะตัดแค่ก้านมันออกเฉยๆแล้วก็เจียให้เรียบเฉยๆไม่ได้เจียลงไปจนหมดนะเพราะว่าขี้เหล็กมันมันฟุ้งเยอะอะในโรงรถอย่างเงี้ยในโรงรถเนี่ยมันขี้เหล็กมันฟุ้งเยอะก็เลยเอาตัดแม่งแค่นี้พอแล้วแล้วก็ bracket ยึดไอ้ตรงกรองน้ำมันอันเก่าก็ตัดทิ้งหมดโล่งเครื่องนี่จะโล่งเลยตอนแรกไม่ได้กะจะทำโล่งขนาดนี้นะทำไงได้อะมาขนาดนี้แล้วแข็งนะเนี่ยอันนี้ที่ผมอุดไปเมื่อวานนี้ แข็งแข็งมากๆอ่ะ กดแบบไม่มีนิ่มแล้วอ่ะขัดก็ยากเนี่ยนี่ผมลองขัดไปหน่อยหนึ่งแล้วนี่เดี๋ยวเราลองพื้นเสร็จแล้วก็โป๊เก็บเรียบอีกทีหนึ่งก็นี่แหละห้องเครื่องสไตล์สไตล์ผมนะเราไม่มีตู้เชื่อมเนาะแล้วเราก็อยากจะเอาง่ายอ่ะเปล่าหรอกยากกว่าเชื่อมอีกอุดอย่างเงี้ยมันอุดยากเหมือนกันนะมันมันแห้งเร็วมันแข็งไวมากอ่ะต้องรีบๆอ่ะ โปะโปะไปก่อนนะแล้วก็ขัดเอาซึ่งแม่งแข็งมากให้ทุกคนดูก่อนเนาะคือไม่ได้อุดแบบเยอะขนาดนั้นอะเหลาจนเลี่ยมอะไรเงี้ยแต่เอาแบบเอาเรียบร้อยเอาแค่มันดูเรียบร้อยอะไรเงี้ยเนี่ยผมดูว่าเนาะนู่นตรงนู้นก็จะอุดนู่นนู่นอุดหมดเลยแล้วเดี๋ยวผมทิ้งไว้คืนนี้คืนนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาขัดกันแล้วเราจะพ่นรองพื้นและเดี๋ยวจะขัดทั้งห้องเครื่องเลยขัดให้เรียบเลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาพ่นสีรองพื้นกันละเก็บรายละเอียดพ่นสีรองพื้นพ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วเราก็ยาแนวใหม่เป็นเส้นเล็กๆพอแบบเส้นแบบติ๊ดๆอะรอบๆเนี่ยเราจะยาวแบบเส้นเล็กๆแล้วปาดให้เรียบอะเราจะไม่ทำแบบโรงงานละซึ่งมันดีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราชอบแบบนี้นะเนาะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาดูกันใหม่พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งตอนนี้รอให้มันแห้งก่อนแบบมึนหัวมากแล้วสีมันเหม็นนะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีหนึ่ง อ่านี่เดี๋ยวผมอุดไว้เนาะที่ดู เมื่อคืนนี้อุดไว้ตอนเช้ามาลองขัดดูแม่เจ้าไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้แข็งมากขัดยากมากไม่มีอะไรมือมือนี่แหละใช้มือเนี่ยขัดเลยเบอร์แปดสิบลง ดูดิก็จะมีเห็นไหมให้ดูรอย อุดไว้ ฝั่งนี้เห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บผิวมันอีกทีแล้วก็จะลงรองพื้นละแต่ยังอ่ะพักใหญ่อ่ะดูดิเห็นแล้วท้อเลยอ่ะ โอ้โห กูไม่น่าถ้าใครจะใช้พยายามอย่าอย่าโป๊เยอะนะอย่าโป๊หนาคือเราเราทำไม่ค่อยเป็นไงดูดิ โป๊ไว้แม่งแบบ เป็นหนาๆอย่างเงี้ยดูดิ ขัดโคตรยากเลยอ่ะแต่แต่มันแข็งนะแข็งแบบ แบบไม่หลุดอ่ะเออ ใช้ได้เลยแหละแต่มันแค่ขัดยากเฉยๆประสาทจะเสียเนี่ยใช้กระดาษทรายไปบานแล้วนะต้องให้เสร็จวันนี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่มีเครื่องขัดเล็กๆด้วยมีแต่อันใหญ่ๆอ่ะดูดิโอ้โหอันนี้ขัดแล้วขัดแล้วจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมจะปิดรูไอ้ที่ผมเหลือๆไว้นี่คือเหลือไว้ทำจุดยึดอะไรบ้างนะที่มันมีเกลียวอยู่แต่เอาไว้ทำจุดยึดหม้อกรองเอ้ยถังพักน้ำอะไรเงี้ยโอ้โหเห็นแล้วท้อเลยอ่ะโอ้โห โอ้โห ไม่เป็นนะอยากอยากจะทำเงี้ยแหละผมขัดต่อตอนขัดไม่ได้ให้ดูนะเพราะว่ามัน เหนื่อยอะแล้วก็ปวดมือมากแล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นนะให้ดูตอนเสร็จแล้วตอนเราเตรียมผิวกำลังสวยๆแล้วกำลังจะทำเลยดีกว่าเดี๋ยวจะถ่ายอีกทีนึงคือตอนที่ขัดเสร็จหมดแล้วเตรียมที่จะรองพื้นละเอาให้หมดนี่เลยเนี่ยสองข้างนั้นโอ้โหหนักหน่วงมากเดี๋ยวกลับมาอีกที อืม ให้ดู ก่อนพ่นรองพื้นมาดูงานกันหน่อยโอ้ยชดใช้กรรมอยู่ตั้ง สองสาม วันไอ้ไฟเบอร์ที่เราอุดเข้าไปอ่ะคือมันแข็งมากแล้วเราอุดเยอะเกินอ่ะขัดจนมือนี่แบบ ปวดอ่ะ เห็นไหม งานก็จะประมาณนี้นี่ไงงานทำเอง มันก็จะเรียบในระดับหนึ่งนะเดี๋ยวเรารองพื้นเสร็จแล้วเราโป๊เก็บรอยอีกทีหนึ่งโป๊ละเอียดอันนี้ผมก็ขัดรูปรูปไว้หมดแล้วพวกสติกเกอร์ตรงนี้เราเอาออกหมดเลยนะมอกสติกเกอร์แอร์อะไรเงี้ยเอาออกหมดเลยห่อห่อหมดแล้ว นี่เตรียมจะพ่นรองพื้นเกาะเหล็กนะรองพื้น ทู เค ตรงนี้เราก็พ่นกันแปรงสนิมพ่นอัดเข้าไปในซอกเลยแหละให้มันแบบเออให้มันได้จริงๆอะไรเงี้ยห่อห่อเรียบร้อยเตรียมจะพ่นอ่านี่เป็นไง ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆไม่แนะนำให้ทำเองนะงานพวกนี้ยิ่งทำครั้งแรกด้วยโอ้โหประสาทจะเสียเนี่ยลองของรองพื้นแต่เราต้องพ่นนะเนี่ยเห็นไหมเราขัดให้มันเรียบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แหละเนี่ยตามร่องตามรูเนี่ยที่เราอุดไว้อะผมมันเหลือไว้บ้างนะเหลือไว้ทำเผื่อยึดอะไรบ้างอะไรเงี้ยฝั่งนี้สามรูเท่าที่เราทำได้แหละนี่เป็นไงเรียบร้อย ซอกเดี๋ยวเราก็จะพ่นรองพื้น ทู เค กันแล้วมาดูอีกทีตอนพ่นเสร็จแล้ว อ่านี่ห้องเครื่องหลังจากที่เราเตรียมผิวยาแนวทำสีอุดรูอะไรกันไปหมดแล้ว เราก็จะได้สีห้องเครื่องใหม่เตรียมพร้อมแล้วสำหรับการวางเครื่องและเดินระบบใหม่ทั้งหมดเนาะให้ดูก่อน นี่งานนี้ผมทำครั้งแรกนะอาจจะแบบไม่ได้ดีเหมือนอู่สีหรอกแต่เราก็ตั้งใจทำครั้งแรกเปิดไฟมันดูเงามากเลย ลองปิดไฟดิเออก็จะเป็นสีห้องเครื่องใหม่ๆแหละพร้อมที่จะใส่อุปกรณ์และใส่เครื่อง K ของเราลงไปแล้วนี่ตรงนี้ที่เป็นสนิมเยอะๆเนาะผมก็จัดการสนิมออกใส่น้ำยาพ่นน้ำยาหยุดสนิมอะไรเข้าไปหมดแล้วในนี้แล้วก็ตามรูพวกเนี้ยเนี่ยรูที่เราเห็นได้เนี่ย ก็คือพ่นนะแบบพ่นอัดเข้าไปเลยอะรูน็อตรูอะไรที่มันเป็นรูรูอยู่อะผมคือพ่นน้ำยาอัดเข้าไปเลยไม่รู้โดนไม่โดนอะไรแต่อัดเข้าไปก่อนเนี่ยเห็นมันในรูตรงรูเนี้ยก็พ่นพ่นเข้าไปหมดแหละเพราะว่าจะได้กะจะให้มันเข้าไปเออเคลือบสนิมแปรงสนิมที่มันอาจจะมีอยู่ข้างในที่เรามองไม่เห็นเนาะอันนี้ก็ใช้รองพื้นก็เป็นรองพื้นกอเหล็ก ทู เค แล้วก็สีดำธรรมดาสีดำเงานี่แหละแล้วก็แลกเกอร์ก็เป็นแลกเกอร์ ทู เค แล้วก็จะบอกทุกคนว่าทั้งหมดนี้ผมใช้สีกระป๋องนะไม่ได้มีกาซื้อกาซื้อมาแล้วแต่แบบเราต้องมาผสมส่วนผสมนู่นนี่นั่นเยอะแล้วก็ต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นพื้นที่แบบอย่างเงี้ยมันจะฟุ้งมากอะไรเงี้ยผมก็เลยเออมันง่ายดีเว้ยแล้วส่วนผสมสี ทู เค สองต่อหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่ในห้องเครื่องไม่ได้ซีเรียสมากแต่ผมก็พอใจนะ ดูให้ดูก่อนผมก็พอใจนะสำหรับการพ่นสีครั้งแรกของผมเลยเนี่ย ผมก็โอเคในระดับที่ว่าดูได้อ่ะ อืมเราทำเองเนาะเราก็ต้องพอใจอยู่แล้วแหละอุด รูตรงไหนที่ไม่ได้ใช้ตรงนี้ที่มันจะมีรูเต็มเลยในตรงนี้รูเต็มเลยสองข้างจะมีรูเยอะมาก เราอุดหมดเลยตรงนี้อุดตรงนี้อุดหมดอันนี้เหลือไว้หนึ่งรูเผื่อไว้ยึดพวกกระปุกอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้ยนะตรงนี้ กรองอากาศเนาะกรองอากาศผมจะเดินมาแล้วเจาะเข้าตรงนี้นะผมเลยไม่ได้อุดนะผมจะเจาะเข้าตรงนี้เลยกรองอากาศให้มันอยู่จากคอยดีตรงนี้เข้ามันนี่เลยก็เลยไม่อุดตรงนี้แล้วก็เหลือรูไว้ทำที่แบบที่ยึดที่อะไรเงี้ยส่วนคานหน้าไม่ได้อุดเลยเพราะว่าคิดว่าน่าจะเอาอะไรมามีตัวแผ่นปิดอะมาปิดไม่ได้สนใจแล้วก็ เดี๋ยวเหลืออันนี้เดี๋ยวเขาพ่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพ่นกันสนิมสีดำอะเนาะอันนี้ไม่มีอะไรเราจะวันนี้ก็จะให้ดูห้องเครื่องที่โอเคทำเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะงั้นก็เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ การเตรียมผิวห้องเครื่องทำนู่นทำนี่ทำสีห้องเครื่องใหม่ทำยังไงขั้นตอนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ S'Son Garage อี พี เท่าไหร่ยังไม่รู้แหละแต่ฝากดูด้วยมีอะไรก็มาพูดคุยกันได้สีกระป๋องได้งานประมาณนี้โอเคไหมสำหรับทุกคนคิดเห็นยังไงช่วยบอกด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วมันน่าจะยาวแล้วแหละ ต้องมาดูอีกทีนึง ส่วนคลิปต่อไปเราจะทำอะไร ฝากทุกคนรอติดตามด้วยแล้วกันเนาะไปละ